ซึ่งในชีวิตของผมอายุตั้งเจ็ดสิบสี่แล้วยังไม่เคยเห็นกองทัพวุ่นวายอย่างนี้
ครับ
ขาดฉะนั้นเพราะนั้นอันนี้ต้องหาคำตอบแล้วต้องแก้ไขนะไม่ใช่นะไม่นั้นน่ะเสาหลักจะล้มแล้วชาติจะล้มคุณดอน
มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนที่ อ่า เมื่อ เมื่อสองสามปีที่ผ่านมา ที่ประชาชนถูกยิงที่หน้ารัฐสภา
อ่า
ทหารก็อยู่ แล้วก็ทั้งทั้งที่ทหารอยู่ทหารทำหน้าที่รักษากฎหมาย ฝ่ายที่ตำรวจตำรวจ อีกฝ่ายหนึ่ง แต่ก็ต้องบอกอีกฝ่ายหนึ่งเพราะถ้าตำรวจของรัฐบาลตำรวจของ
ประชาชน
ประชาชนเขาจะไม่ฆ่าประชาชนเขาไม่ยิงแบบนั้นแต่ก็เรียกต้องตำรวจอีกฝ่ายหนึ่ง ยิงโหมยิงกันกระหน่ำ ทหารเนี่ยไม่มีปัญญาช่วยอะไรได้เลยพูดง่ายๆต้องไม่มีปัญญาแม้กระทั่งทหารเสือพระราชินีที่เป็นเสนารักษ์ เข้าไปหน่วยกาชาดเนี่ยเข้าไป
โดน
ก็ยังโดนยิง แล้วทหารเนี่ยยังยังมีหน้าถ้าต้องพอยังหน้าด้านเฉยๆอยู่ได้ยังไงไม่รู้สึกอะไรเลยถ้าพูดว่าหน้าด้านก็ต้องขออภัยด้วยนะว่ามันแรงแต่ว่า บอกว่าทหารก็อยู่ข้างประชาชน แล้วไม่ได้ทำอะไรเลยเท่านั้นก็ ไม่พอ หลังจากนั้น ก็มีคนไปเยาะเย้ยถากถางถึงกองทัพเรียกกันง่ายๆว่าหน้ากองทัพนี่ภาคที่หนึ่งนี่ ประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วยเขารวมกลุ่มกันม็อบกันไปเนี่ยไปเยาะเย้ยถากถาง แม้กระทั่งบ้านของบุคคลที่ถือว่าเป็น ปูชนียบุคคลแห่งกองทัพ ที่เวลาเมื่อก่อนแต่งตั้งแม่ทัพนายกองใครไปก็ต้องไปคารวะ ก็ถูกกระทำเสียจนขนาดที่ว่าบ้านเมืองนี้เนี่ยยังกลายเป็นต้นไม้แห้งอย่างนั้นแหละใครจะทำอะไรยังไงก็ได้ใครจะเผาใครจะยิงใครจะถล่มยังไงเมื่อไหร่ก็ได้ กลายเป็นต้นไม้หลักกลายเป็นพญาไม้ไปเสียแล้ว เท่านั้นก็ยังไม่พอหลังจากนั้นเนี่ยมีการพัฒนาก้าวหน้าจนถึงขนาดที่ว่า ผมคิดว่าคนที่เขากระทำเขาดูแล้วกองทัพก็คงจะไม่ได้เรื่อง ไม่มีน้ำยา
นี่น้ำยา
มาในปัจจุบันนั้นเนี่ย แทบจะไม่เหลืออะไรเลย เรียกว่าภาคประชาชนเนี่ยต้มยำทำแกงอย่างเดียวไม่พอตอนนี้เอาทหารมาต้มยำทำแกงกันด้วย ถึงขนาดที่ว่ามีนักเรียนนายร้อยบางรุ่น นะครับ บางรุ่นนะครับเรียกว่ารุ่นเก่าคึกที่เกษียณไปแล้วนี่มีสามารถรวมตัวกัน คิดว่ายังไงก็ต้องสู้กับอำนาจที่เขาเรียกว่าอำมาตย์ ทหารก็เป็นอำมาตย์ไม่ใช่เหรอครับ ตรงนี้ท่านเข้าใจใช่ไหมครับที่ผมพูด
คือ เข้าใจเข้าใจ
ผมกำลังอยากจะให้ท่านทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นั่นแหละคือความไม่รู้หน้าที่คุณดอนอย่างที่คุณดอนพูดทั้งหมด
ครับ
คือทหารลืมหน้าที่ของตนเอง
ครับ
ลืมตัวตนของตนเองว่าตัวตนคือใครใช่ไหมจึงมีคำถามอย่างที่เราว่า
อ่า อ่า
เพราะว่าทหารประพฤติตัวเมื่อเมื่อไม่สามารถที่จะประพฤติตัวให้คนเขานับถือได้คนเขาก็ไม่นับถือคนก็ไม่นับถือ
ครับ ครับ
อยู่เมื่อก่อนขนาด พลตรีอย่างที่เราว่าผบ.พลกันนั่นเองมาพูดแป๊บเดียวทุกอย่างก็
ครับ
เปลี่ยนแปลงไปหมดใช่ไหม
ครับ
ทีนี้มาในการนี้เมื่อไม่รู้หน้าที่พูดถึงเรื่องการไล่ยิงกันตอนนั้นนะที่ ที่ตำรวจ เมื่อวันที่เจ็ดเรื่องอะไรใช่ไหมที่คุณดอนพูดเนี่ยคือความจริงมันทหารต้องรู้หน้าที่ของตัวเองแล้วบ้านเมืองกำลังแย่อย่างนั้น
ครับ ครับ
แล้วทหารก็ยังส่งทหาร เสนารักษ์มานะ
ครับ
ของ ของ
ฐานเสือพระราชินี
ทหารเสือประชาชนเข้ามาก็ยังโดนยิงอีกคือทหารตอนนั้นต้องเข้าไปปกป้องต้องเข้าไปอยู่ตรงกลางระหว่างตำรวจกับประชาชนแล้วต้อง
ครับ
ห้ามว่าเฮ้ยอยู่ทำไม่ได้อย่างนี้มัน ไม่ถูกต้อง
ครับ
อยู่เท่ากับรังแกประชาชน
ครับ
แต่ทหารยังมองว่าเป็นกลาง
อืม
มันไม่มีเราเป็นกลางคำว่าเป็นกลางมันจะไม่มีนะใช่ไหม
คือเป็นกลาง
ขาวกับดำนี่ขาวนี่ขาวนะนี่ดำ
อาจ
แล้ว ตัวเองบอกว่าอยู่บอกว่าเป็นกลางมันไม่มีถูกกับผิดเป็นกลางไม่มี
ไม่เป็นคือ เป็นกลางคือไม่เป็นทั้งกรดและด่าง
อ่ะ เป็นกลางคืออยู่เฉยๆ wait and see
<laughs> อ่า
มันซึ่งการ wait and see อย่างนี้แหละและผู้ใหญ่ในวงการการทัพบกพูดว่าเป็นกลางนี่มันทำให้ ความนับถือมันหายไป
ก็คนตายก็ตายแบบกลางๆไงครับ
ก็ใช่ก็อย่างนั้นแหละคุณดอน
คนเจ็บก็เจ็บแบบกลางๆ
ก็ นี่แหละจึงเราจึงว่าที่คุณดอนจัดผมจึง ถึงยกย่องไงว่าเออเราอย่างน้อยเรามาพูดเตือนสติ ให้เขาให้ทุกฝ่ายทหารประกอบด้วยพลทหารนายสิบและนายทหารให้ทั้งสามส่วนนี้มีความสำนึก
ครับ
ใช่ไหมโดยเฉพาะ
ความสำนึก
ใน
สำนึกว่าตนเองเป็นทหาร
คือเป็นทหาร
ของแผ่นดินสำคัญมาก
มี ไม่ใช่ทหารนักการเมือง
ครับ
อยู่เป็นทหารพระราชาไม่จำเป็นต้องเป็น ทหารราชองครักษ์หรืออะไรนะ
เป็นเป็นทหารของนายเป็นทหารที่มีนายร้อย
อยู่ตรงไหนก็ มีการ
ไม่ใช่นายห้อย
มีเป็นทหาร <laughs> ใช่ไหมเป็นทหารที่มีการสายการบังคับบัญชานะ
ครับ อ่า
เป็นขั้นตอน
อ่า
แล้วก็เป็นหลักของชาติบ้านเมือง
ครับ
ไม่ใช่เป็นไม้หลักปักขี้เลนหรือปักขี้ฟ้าอย่างที่
ครับ
ชาวบ้านก็พูดเพราะนั้นอันนี้มันต้องมันต้องพูดกันแรงๆนะ
ครับ
ไม่งั้นมันจะไม่มีความสำนึกไม่ได้ยินนะ นะผมตะโกนในเรื่องนี้มาเป็นเวลา เป็นสิบกว่าปีแล้วมันไม่มีใครได้ยินเพราะนั้นพอคุณดอนบอก แม่ทัพมาทำเรื่องนี้หน่อยผมผมชอบมากนะ
พูดกันถึงตอนนี้เนี่ยนะ
ดีใจอะดีใจ
ก็พูดกันถึงเรื่องคมช
อ่า
คมชยึดอำนาจใช้หลักการ สี่ข้อมาเป็นข้ออ้าง นะครับเกี่ยวข้องกับสถาบันด้วย เกี่ยวข้องกับการแทรกแซงองค์กรอิสระด้วยอะไรก็แล้วแต่ แต่ผลสุดท้ายปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังตอบโจทย์ไม่ชัดเจน การที่คมชยึดอำนาจตรงนั้นเนี่ยเพราะว่า เพราะว่า อำนาจทางการเมืองมันมากเกินไป เรียกว่าเลยเถิดเกินไป จนกระทั่งรู้สึกว่าบ้านเมืองอาจจะเกิดความแตกแยกวุ่นวาย จึงกลายเป็นการยึดอำนาจที่เรียกว่า The Rose Revolution ประชาชนก็รู้สึกว่าไม่ไหวเต็มทีแล้วก็เห็นด้วย แต่บทสรุปก็คือปฏิวัติเสร็จแล้วก็ไม่มีทางออก เมื่อไม่มีทางออกผู้ที่ยึดอำนาจก็คือผู้ที่รังเกียจอำนาจของนักการเมืองในขณะนั้นถ้าไม่รังเกียจแล้วไปล้มเขาทำไม ถูกไหมครับแต่ผลสุดท้ายเนี่ย หัวหน้าคมช.ในขณะนั้นคือพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน นะครับกลายเป็นคนที่นิ่งเงียบจะถูกสวดถูกยับถูกอะไรยังไงกันก็แล้วแต่ ก็ถือว่าการปฏิวัติในวันนั้นนี่กลายเป็นความชอบธรรม แต่เมื่อปฏิวัติแล้วไม่สามารถแก้ไขอะไรต่างๆได้จริงตามที่ตัวเองตั้งโจทย์ไว้ตอนนี้กลายเป็นว่าการปฏิวัติเมื่อวันนั้นมันไม่ชอบธรรมซะแล้ว เมื่อไม่ชอบธรรมเจ้าของอำนาจเก่าเขาจึงลุกฮือขึ้นมาเพื่อมาทวงอำนาจของเขาคืน และบทสรุปก็คือหัวหน้าในขณะนั้นก็กลายมาเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง สรุปแล้วก็คือว่าอำนาจทางการเมืองที่คุณเคยรังเกียจเดียดฉัน คุณก็กลับมาเป็นเสียเอง ถูกไหมครับ จริงๆแล้วก็ไม่ควรที่จะน่าเข้ามายุ่ง แต่เมื่อเข้ามายุ่งก็แสดงว่าสิ่งที่คุณเคยรังเกียจมันไม่ใช่เสียแล้ว กลับมาพิศวาสเสน่หา ก็แน่นอนมาเป็นอย่างนี้ ประชาชนที่เขาถูกยึดอำนาจไป นักการเมืองที่เขาถูกยึดอำนาจไปเขาก็ไม่ยอมรับว่าการกระทำเช่นนั้นถูกต้องตอนนี้เขามาเอาคืน พอมาเอาคืนปั๊บทหารที่หัวหน้าคมช.แต่งตั้งให้รับช่วงต่อก็ตอนนั้นก็ถกเถียงกันระหว่างคุณอนุพงศ์กับคุณสะพรั่ง ถูกไหมครับแต่พอมาเลือกคุณอนุพงศ์คนจำนวนไม่น้อยก็ผิดหวัง คุณคนที่คิดจะเลือกคุณสะพรั่งก็ผิดหวัง แต่ทุกคนก็ยอมรับกันไปตามกติกาพอกลายเป็นคุณอนุพงศ์ แล้วกลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราก็มาพูดถึงกันแบบนี้ ก็ต้องอดทนกันอีกหน่อยจนกว่าคุณอนุพงศ์จะ เกษียณ แต่ก่อนที่จะเกษียณตอนนี้ถูกยุแย่ทุกวันให้ปฏิวัติ ถ้าท่านอยู่ในสถานการณ์นี้ ถ้าท่านเป็นลูกพี่คุณอนุพงศ์เป็นลูกพี่คุณประวิตร เพราะแน่นอนคุณอนุพงศ์ก็ลูกน้องเก่าคุณประวิตรอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือพลเอกประวิตร ใช่ไหมครับวงษ์สุวรรณ พลเอกอนุพงศ์ก็เป็นอดีตลูกน้องเก่า ถ้าท่านเป็นลูกพี่ของสองท่านนี้เนี่ย ท่านจะติวน้องสองคนนี้ว่าอย่างไร
เดี๋ยวก่อนที่จะตอบคำถามนั้นผมขอ เดี๋ยวจะลืม คือหน้าที่
ครับ
คือหน้าที่ความจริงทหารที่เขาเขาได้ทำหน้าที่แล้วเมื่อตอนยึดอำนาจเนี่ยนะ
ครับ
เราใช้อำนาจที่เรียกว่าที่มีความเหมาะสมและมีการเพราะมีเหตุผลสี่ข้ออย่างที่คุณดอนว่า
ครับ
แต่มันไม่ได้อาจจะไม่ทำการบ้านหรือไม่ทำให้มันจบ
อ่าไม่ขาด
ไม่ขาด
เด็ดแต่ไม่ขาด
เด็ดแต่ไม่ขาดใช่ไหม
อ่า ครับ
นอกจากนั้นยังยังไม่มีความเสียสละและมีความกล้าหาญ
ครับ
ในการ ทำในโอกาสต่อไปเพราะนั้น
ครับ
มันจึงมอง จึงเป็นหน้าที่ของคตสอะไรต้องทำทำต้องทำหน้าที่อย่างหนักใช่ไหม
ครับ
เราจะเห็นว่าไอ้เรื่องที่ ที่ขึ้นศาลหรืออะไรต่ออะไรมันเป็นเรื่องที่ที่ฟ้องกันนี่คตสทั้งนั้น
ครับ
เพราะว่า ทำด้วยความไม่เสียสละและไม่มีความกล้าหาญที่จะทำ
ครับ
เมื่อตัดสินใจอย่างนั้นแล้วมันก็ทำให้เกิดความยืดเยื้อ
ครับ
นอกจากนั้นยังไม่ ไม่ รัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์ซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐบาลซึ่งมาคั่นอยู่นะปีกว่าเนี่ย
ครับ
มันก็ มันก็ไม่เหมือนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แก้ไขปัญหาซึ่งความจริงถ้ามีความเสียสละและมีความกล้าหาญในการแก้ไขปัญหาตอนนั้นเหตุการณ์ไม่จะไม่เกิดอย่างนี้หรอก
ครับ
ใช่ไหมไม่เกิดอย่างนี้เพราะว่าเราต้องมามองว่าในการนั้นอำนาจรัฐมันมาอยู่ที่ทหารแล้ว
ครับ
ถ้า อยู่ที่รัฐบาลแล้วถ้ารัฐบาลสามารถใช้ เรียกว่าบุคลากรทั้งคนทั้งทั้งเครื่องมือสื่อทั้งหลายมาชี้แจงให้ชาวบ้าน ทราบว่าที่ปฏิวัติในสี่ข้อนี้ความเป็นจริงคืออะไรเพราะอยู่ๆมันหายไปหายไปเหลือแต่เรื่องเรื่อง
ครับ ครับ
เรื่องคอร์รัปชัน
ครับ
ใช่ไหมมันก็ทำให้ ทำให้โอกาส ที่ฝ่ายตรงข้ามเขาพลิกฟื้นเพราะจากการติดตามข่าวหรือตามข้อเท็จจริงนะว่า อดีตนายกเนี่ย ท่านมีเงิน
อ่า
ถึง อาจถึงห้าแสนหรือสี่แสนล้านไม่ต่ำกว่าสี่แสนล้าน
ครับ
ซึ่งเป็นเงินมหาศาลที่จะทำอะไรก็ได้เพราะเมืองไทยเราเคยพูดกับคุณดอนแล้วนะเราเคยจัดรายการวิทยุกัน
เงินสามารถเอาผีมาโม่แป้งได้
อ่าใช่ใช่ไหมเราเคยมีเพลงประจำ <laughs> ประจำคืนเลยนะ
ครับสไลด์ครับ
ใช่ไหม เพราะนั้นอันนี้แหละมันเป็นเรื่องซึ่ง ซึ่งกำลังตอบคำถามกันว่า นายทหาร ขุนศึกทั้งหลายอ่ะขุนพลทั้งหลายนายทหารแก่นายทหารหนุ่มทั้งหลายที่เดินตบเท้าเข้าไปในพรรคการเมืองนี่มันเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเปล่า
อ่า
เอ็งไปรับทรัพย์เข้ามาหรือเปล่า
ครับ
หรือ เพราะพฤติกรรมมันปฏิบัติหน้าที่ลักษณะคล้ายกับหัวคะแนนฝ่ายทหาร
เอาละครับถ้าอย่างนั้นตรงนี้เราพักไว้ตรงนี้ก่อน
คุณดอนนะ โอเค
เดี๋ยวต้องมาตอบคำถามว่าถ้าเป็นพี่ของน้องสองคนจะบอกเขาว่ายังไง
ครับ
แล้วว่าคุณไปรับตังค์เขามาหรือเปล่าไม่ใช่คุณสองคนนั้นนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการทหารของแผ่นดินทางสถานีวิทยุโทรทัศน์บางกอกนิวส์เทเลวิชันหรือว่า บี เค เอ็น ที วี คือไทยทีวีสามเดิมนั่นเองพักสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงที่สาม
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่
มันทำให้เลือดคล้ายๆว่าเลือดเนี่ยมันหมุนเวียนมันกระตุ้น
มันเป็นพลังอะไรอย่างหนึ่งที่มาจากภูเขาไฟ
มันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างพิสูจน์มาแล้ว
หลายหลายสิบประเทศ
เมื่อนำมาห้อยมันก็เข้าไปปรับน้ำในร่างกายปรับเลือดอะไรต่ออะไร
สากลเรียกว่า Fusion Excel Quantum Pendant
ครับ
น่าจะไม่เก
ให้ทั้ง กำลังใจแล้วก็ให้พลังงานกับตัวเรา
ก็แข็งแรงขึ้นเช้าไม่มีใจสั่นไม่มีอะไรกระโดดปุ๊บเรียบร้อย
ช้ำหมดเลยเนี่ยโอ้ผมจะช้ำหมด พอบอกห้อยเคย
ดีขึ้น
ไม่มีเลย
ถ้าได้แขวนเนี่ยผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มช่วยเพิ่มพลังให้เรา
ผมเอา เหรียญเนี่ยให้แม่เดี๋ยวนี้เดินรอบบ้านอยู่
เหมือนไม่ป่วยเลย
ใครมาเยี่ยมบอกว่า นี่แหละคนป่วย
ก็เอาเหรียญเนี่ยมาห้อยคอพี่ครึ่งชั่วโมง พี่ลุกขึ้นได้
อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ที่ที่เขาขยับตัวได้แล้วนะแล้วก็ลืมตา
ผมกล้าคุยว่า เพราะว่า เห็นกับตาไง
เห็นกับตา
หลานเราเองไง
ครับ
พอใส่เหรียญนี้ก็จะมีพลังที่จะต้านแล้วก็มีพลังยืดหยุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้
มันมันช่วยพี่ได้เยอะมันไม่ปวด
ตอนนี้ร้องไปเพลงสองเพลงแล้วเสียงจะหายไม่มีพลังแต่ว่าตอนนี้มีพลัง
เหรียญพลังสุภมงคลค่ะหรือว่า Fusion Excel Quantum
แล้วสิ่งอันนี้เนี่ยเราได้มาจากแผ่นดิน ของดีๆแผ่นดินในโลกนี้มีครับ ที่จะช่วยสร้างพลัง ให้กับเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือประชาชนคนจนในประเทศของเรา
อันนี้ที่ผมสวมใส่นะครับนี่ผมสวมใส่มา ปีกว่าแล้วนะครับ
แล้วมันดีกับการเกษตรยังไงล่ะครับ
พลังนี้เป็นพลังที่มาจากธรรมชาตินะครับ สามารถ ส่งถ่ายพลังนะครับจากมนุษย์สู่มนุษย์หรือจากมนุษย์สู่พืชได้เราเรียก เหรียญนี้ว่าเหรียญพลังสุภมงคลหรือว่า Quantum Pendant จาก Fusion Excel
อย่าตื่นเต้นหรือรีบด่วนตัดสินใจซื้อเหรียญพลังใดๆที่แอบอ้างพลังสกาล่าเพราะมีเหรียญพลังปลอมพลังไม่แท้เหรียญเลียนแบบซึ่งประดิษฐ์ขึ้นมาจากห้องทดลองตามหลักวิทยาศาสตร์อาจทำให้ท่านสับสนเพราะเป็นพลังประจุบวกลบ ion energy ที่ไม่ใช่พลังธรรมชาติแท้ๆเหรียญพลังสุภมงคลคือต้นฉบับเหรียญพลังธรรมชาติของแท้เหรียญพลังธรรมชาติต้นฉบับของแท้มีข้อพิจารณาเบื้องต้นคือของแท้จะต้องมีบัตรรับรองมาตรฐานที่ชัดเจนน่าเชื่อถือตามตัวอย่างมี e-business package คือระบบ ไอ ที System ที่สามารถเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ของ fusion excel ดอท คอม ได้ทั่วโลกเพื่อป้องกันมิจฉาชีพหรือกลุ่มบุคคลที่แอบอ้างโดยไม่สุจริตโปรดติดต่อสอบถามหรือร่วมรับชมการสาธิตการใช้เหรียญพลังธรรมชาติได้ที่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ พลังสุภมงคล Fusion Excel Quantum Pendant คือหนึ่งในผู้ร่วมสร้างสรรค์โครงการ Hope for Children เพื่อเด็กยากไร้ในประเทศไทย และเด็กยากไร้ทั่วโลก Fusion Excel Quantum Pendant is original bioenergy winner of fourth Asia Pacific Super Excellent Brand Award สนับสนุนโดยบริษัท Great Honor International จำกัด Fusion Excel Thailand Country Licensee
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ใน ร่มโพ
ครับท่านผู้ชมครับก็เข้าสู่ช่วงที่สามช่วงสุดท้ายของรายการทหารของแผ่นดินในวันนี้นะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์บางกอกนิวส์เทเลวิชันนะครับหรือว่า บี เค เอ็น ที วี หรือว่าไทยทีวีสามนี่ก็คือโอกาสที่เรากำลังพูดถึงเรื่องราวของแวดวงทหารสถานการณ์ต่างๆเกียรติภูมิของทหารวิถีชีวิตของทหารเราจะมีบุคคลสำคัญที่เป็นทหารจากหมู่เหล่าต่างๆมาร่วมสนทนากันวันนี้เรายังคงอยู่กับท่านอดีตแม่ทัพภาคที่สี่เจ้าของคำขวัญเสียสละกล้าหาญแล้วก็ผู้ซึ่งประทับใจในคำขวัญของนายพลแม็กอาเธอร์ว่า The old soldier never die but fade away นะครับก็คือท่านพลเอกกิติรัตนฉายามาเข้าสู่คำถามที่ค้างคากันอยู่นะครับว่า ถ้าหากว่าสถานการณ์ทหารเป็นอยู่อย่างนี้ นะครับจริงๆทหารเขาไม่ได้เป็นกันทั้งหมดหรอก แต่เขาว่าหัวเป็นยังไงหางก็เป็นอย่างนั้นเพราะทหารนี่เป็นสังคมของคนที่มีวินัย วุ่นวายกันไปหมด แล้วไม่รู้ว่า พลเอกประวิตรซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหม หรือคิดว่าอยู่รอเพื่อให้หมด ช่วงอายุที่ยังมีอำนาจ แล้วก็พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาหรือว่าอยู่รอเพื่อจะให้ปลดเกษียณไม่อีกกี่เดือนข้างหน้า ต่างคนต่างไม่ต้องรักษา ความรู้สึกหน้าตาอะไรมากมายของวงการทหาร เมื่อวันเวลาผ่านไปไม่นานก็ยุบสภา ไม่นานรัฐบาลนี้ ก็หมดไป จะดิ้นรนไปทำไมเดี๋ยวจะกลายเป็นการมีศัตรูขึ้นมาเปล่าๆแล้วก็ถูกยุแย่ถูกกล่าว เรียกว่ากล่าวหาอยู่ทุกวันว่าเตรียมจะปฏิวัติ